คือหมายความว่าทีนี้เลยผมจะอยู่เป็นองค์เพื่อนเล่นองค์หญิงประกายดาว หมายความว่าทำให้องค์หญิงประกายดาวได้มีความสุข ครึกครื้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้องค์หญิงประกายดาวได้มีความสุขนะครับนะ จำไว้เลยฮะ เพราะฉะนั้นให้นายทองและนายแก้ว ช่วยดูแลความเรียบร้อย และมีหน้าที่หาความสุขทำความให้องค์หญิงประกายดาวมีความสุขเป็นดีที่สุด ครบ 7 วันแล้วพ่อจะเดินทางกลับมายังพระนครของเราอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านพ่อเดินทางโดยปลอดภัยเถิดนะจ๊ะ มันลูบหลังและรับสั่งและธิดาสาว ประกายดาวและอยู่หลัง นุ้ยพ่อหน้าราชวังใหญ่ เป็นสตรีแล้วขี้กาอย่าชะล่าใจ ย่อมมีภัยและรอบข้าง ไงนุ้ยพ่อระวังตัว ถึงลูกมีแล้ววิชานุ้ยนาแสนยานุภาพ พวกใจบาปแล้วเหมือนกา นุ้ยพ่อบอกว่าตารอบัว แต่ว่าลูกก็เลยรับรองแล้วไม่มองมัว เรื่องปันผัวกับผู้ชาย บอกว่าลูกก็ไม่เคย จะรักษาแล้วเรือนร่างแล้วมิให้ด่างพร้อย ไม่ให้มีรอยแล้วช้ำเกิด เพราะลูกไม่เปิดแล้วไม่เผย เป็นต้นตาลนะอย่าทำนุ้ยพ่อนะตำเป็นเตย โอ้ลูกเอ๋ยอย่าไขว้ตำธรรมดา ประกายดาวแล้วราพ่อแล้วตอนนี้ก็รอพัก ไอ้จอมยักษ์สังตะนาย หลายเสนา โยธารับราชโองการแล้วกองมารา สัตว์มันแปลงกายา แล้วคลาใคร จะเดินทางเนอไปยังเมืองมนุษย์ ในขณะนี้แล้วรีบรุด บอกว่าไม่หยุดไหน เกิดศรัทธาแล้วธรรมาแล้วขึ้นในใจแล้วจากเวียงชัยก้าวพนา พระมันเข้าสู่ป่าปะเนอ พระมันเข้าสู่ป่าปะเนอ ครับลำดับต่อมาครับ ขอนำสายตาท่านผู้ชมที่เคารพ ให้มาพบกับยังสำนักของวัดศรัทธาไทย พระอาจารย์ภัททิยะผู้บริหาร อยู่ภายในวัด วันนี้ได้เรียกศิษย์ทั้งหลายขึ้นมาพบ ท่านอาจารย์มีอะไรจะสั่งสอนกับสานุศิษย์ก็ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามทำความเข้าใจต่อมาครับ วันนี้ถ้านั่งนะยังมี แล้วรื่นนาเตียวัด นี่ถ้านั่งนะยังมีแล้วที่วัด แล้วศึกษาศาสตร์สงบสุข บอกว่าไปทุกควาย ในลัทธิและนิยมและมีงมง่าย มาสงบกายและสงบใจ ในอาราม พระอาจารย์แล้วปฏิญาแล้วรื่นนะเจ้าอาจารย์ แล้วความอบรมจัญญา เงยแล้วที่กากาม แล้วปลอมติดเต้าแล้วที่ดาผู้ที่งามผู้ติดตามอาจารย์ เพราะท่านมีเมตตา ว่าตอนเจ้าเจ้าติดเต้า แล้วลื่นหน้าก้าวมาก็รบ ว่าตอนเจ้าเจ้าสีดาสาวว่าตอนนี้นะก้าวมาก็รบ มาน้อมนบตนาจารย์ ตามที่ท่านสังเกตหา ในยามป่านี้แหละสีดาได้ขึ้นมา แล้วกล่าววาจาแล้วบอกเล่า แล้วไงพอได้เข้าใจ สวัสดีครับท่านพ่อ สวัสดีสีดา ทีนี้มันเป็นปกติวิสัย ที่ว่ายามค่ำคืนนี่เราจะต้อง เทศนาสั่งสอนประชาชน วัดเรานี่มันเป็นผิดปกติไม่เหมือนวัดอื่นๆ เนื่องจากว่าวัดอื่นนี่ก็เกิดให้ประชาชนมาฟังเทศน์ฟังธรรมในตอนกลางวัน แต่วัดเรานี่ให้ประชาชนมาฟังเทศน์ฟังธรรมในตอนค่ำคืน มันก็ดีแล้วนะท่านพ่อ เพราะว่า ตอนกลางวันนี้ประชาชนเขาไปทำงาน ไปทำไร่ไปถางป่า หรือว่าไปทำสวน เปิดโอกาสให้ประชาชนมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ถือว่าเป็นการดีแล้ว มันก็เป็นการดีแล้วครับท่านอาจารย์ ประชาชนได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมในยามค่ำคืน เขามีเวลาว่างในตอนกลางค่ำกลางคืนก็ถือว่าเป็นการดีที่สุด มันจะดีอะไรกัน เวลาป่านนี้มันเป็นเวลาที่จะพักผ่อน ไม่ใช่เวลาที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม ใจเย็นๆก่อนที่เจ้าฟ้าชายสายัน อย่าลืมว่าเจ้าฟ้าชายสายันเป็นองค์รัชทายาทจากพระนครศรีวิชัย การจะพูดจาการจะครองสติอารมณ์มันจะต้องมีเหตุผล เหตุผลไม่มี เวลานี้มันเป็นเวลาที่จะพักผ่อนไม่ใช่เวลาที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม เหมือนเจ้ากว่าใจสายันแรงโตกเตตุด เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม เวลานี้เป็นเวลาที่เขาจะพักผ่อน แล้วตึงทีนี้ ให้เขามาฟังเทศน์ฟังธรรม เวลานี้บางทีถ้าว่าเราไม่อยู่ในวัด อยู่ไปออกไปกลางลาดไปนู่นไปฟังเพลงไปร้องเพลง ฟังคาราโอเกะ พระตาเราร้องเพลงกัน เรียกเด็กเสิร์ฟมาสักคนสองคนมานั่งแก่ๆ เจ้าฟ้าชายสายัน เบี้ยกองลุยไม่ติดกว่าไร อย่านักแรงไงหน่อย ปอย เวลานี้หมายความว่าวัดศรัทธาไทยนี่ก็ทำในเรื่องที่ว่าไม่เหมือนเพื่อน เขาให้แปลก เขาไม่เหมือนคนอื่น เขาต้องการที่จะให้ประชาชนได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมในยามค่ำคืน อย่าให้เหมือนกับวัดอื่น เพราะวัดอื่นคนไม่ไปกลางวันซะแล้ว ป่านนี้ไม่เตะฟังเทศน์ฟังธรรมเลย นี่ถ้าไปนู่นแล้วถึงป่านนี้หมายความว่าถ้าไปคาราโอเกะก็ได้ร้องเพลงแล้ว ทีนี้เวลานี้มันยังไม่มีผู้ที่มาจะฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ครับท่านพ่อ มันแปลกจริงๆ คืนนี้ ดูเงียบสงัด ยังไม่มีใครที่จะมาฟังเทศน์ฟังธรรม กลางค่ำกลางคืนคนจะหลับจะนอน ใครมันจะได้มาฟัง ฮะ เขามากันแล้วอะ เดินตรงมาทางนี้ด้วย มากันแล้วสามคน เวลายามนะพลบค่ำแล้วหรือนะตามธรรมชาติ แล้วดาราดาษเต็มฟ้า ที่ราตรีสลาย นายบุญยังแล้วหลงทางมากลางไพร พบสาไลปัตถา ว่าผู้ที่เป็นอาจารย์ ว่าชายขึ้นกุฏิแล้วหยุดก๊อก แล้วหรือนะยกมือไหว้ ว่าชายขึ้นกุฏิแล้วหยุดก๊อก ว่าตอนนี้ยกมือไหว้ พระคุณได้กรุณา อาจารย์บอกว่าเมตตาหลาน สวัสดีครับท่านอาจารย์ ผมเดินทางกลางป่ามาเป็นเวลาประมาณ 3 วันกว่าๆ แล้วครับ ทีนี้รู้สึกว่ามันเหนื่อยและก็หิวด้วยครับ เดินหลงทางกลางป่ามาเป็นเวลา 3 วันกว่าๆ เข้าให้แล้ว ไม่เป็นไร เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยจัดการในเรื่องอาหารการกินให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนที่จะจัดการในเรื่องนั้น อาจารย์ก็ขอแนะนำว่าให้พวกเราได้รู้จักกันเสียก่อน คนที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็คือ คนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็คืออาจารย์ศรีดา ทำหน้าที่เป็นครูสอนศิษย์อยู่ในวัดนี้ โอ้ สวัสดีครับ อาจารย์ศรีดา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คนต่อไปก็มีนามว่าหัตถกัน เป็นศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด โอ้ สวัสดีครับพี่หัตถกัน สวัสดีน้องบุญยัง ยินดีที่ได้รู้จัก คนต่อไปก็คือฟ้าชายสายัณห์ ได้เดินทางมาศึกษาธรรมะอยู่ ณ สถานที่นี้ กราบถวายบังคมพะยะค่ะเจ้าฟ้าชายสายัณห์ ยินดีที่ได้รู้จักเว้ย ปะ นั่นมันพันพรือราวน้องเปียก คนอื่นก็ยินดีที่ได้รู้จัก ก็ทำความสวัสดี ไอ้หนูยินดีที่ได้รู้จักเว้ย นั่นก็เรียกว่า คนที่ว่ามันแสดงอำนาจ ไอ้ตานี้ถ้าว่าจะอยู่ในหลาดว่า อยู่ในหลาดหรือว่าอยู่ตาม เป็นช่างก็เรียกว่าช่างสร้างอู่ อู่ไร อุบาทว์ อ่ะ เดี๋ยวแหลงก็เป็นถึงเจ้าฟ้าชาย ทีนี้คนต่อไปโน้น นายหนูนุ้ย ยินดีที่ได้รู้จัก ปะ ไอ้หนูกำไกลๆ กันพอที่เข้าไปฟ้าชายสายัณห์นั้น คนสุดท้ายคือนายเท่ง โอ้ สวัสดีครับพี่เท่ง สวัสดีครับพี่หนูนุ้ย สวัสดีครับน้องสายัณห์ น้องบุญยัง ยินดีที่ได้รู้จัก พี่เท่งยินดีต้อนรับ ถึงไอ้คนหลังนู้นชื่อเท่ง ไอ้คนนี้ชื่อหนูนุ้ย มึงจำไว้กันน้องเปียก ตั้งแต่ว่ากูแลจ้าจ้า ไอ้ตัวที่ยืนหลัง ไอ้ตัวที่สองกูจ้าไม่ใช่คน ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวยืนหลัง ไอ้ตัวนับมาแต่หลังคนที่สอง ไม่ใช่คนพรือ กูแลลักษณะคล้ายๆ วัว อำคน วัวนี่ คน ถ้าพันนั้นมึงแลที่ว่าวัวหรือคน มึงลองร้องวัวขึ้นสักวัวที่ ถ้าว่ามันมีปฏิกิริยาต่อเดียวมัน เราก็บอกถูกว่ามันวัวหรือว่าคน แล้วไม่รู้ร้องวัวไรกูกัน แต่ว่าไอ้น้องเมียชายก็ไม่ทำก็ไม่ดีแล้ว กูร้องสักวัว